หน้าหนาวเข้ามาเยือนแล้วครับ ผาคิงคองก็ เปิดทำการแสดง นี่ครับชมวิว ผาคิงคองอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดนี้ทะเลหมอกสวยที่สุดในอำเภอน้ำหนาวครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มีสกายวอล์กไม้ไผ่ เดี๋ยวอีกประมาณปลายเดือนครับ ปลายเดือนพฤศจิกาก็ น่าจะมีร้านค้ามาตั้งละ เป็นถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินผาคิงคอง ก็จะมีร้านค้าอยู่ด้านโน้น จุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปไม่ต้องห่วงครับ เพียบ และที่สำคัญ นี่สกายวอล์กที่ไม่เหมือนใคร สกายวอล์กไม้ไผ่นั่นเอง นี่คือ signature ของ น้ำหนาว แล้วก็เป็น signature ของจังหวัดเพชรบูรณ์ บางท่านที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นึกว่าจะมีแต่เขาค้อกับภูทับเบิกนะครับ แต่ที่จริงความ unseen มันอยู่นี่ครับ ตัวอำเภอน้ำหนาวเนี่ยครับ จะมีน้ำตก น้ำตกนี่เยอะมากครับ ที่ขึ้นชื่อเลยก็น้ำตกตาดใหญ่ น้ำตกเหวทราย น้ำตกทรายทองครับ แล้วก็ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ถ้ำใหญ่น้ำหนาวก็ ความยาวเป็นอันดับ3ของประเทศไทยเลยนะครับ ไกลๆโน่นภูผาจิต เขตรอยต่อระหว่าง จังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็มีเทือกเขานี้ครับกั้นอยู่ จุดกำเนิดแม่น้ำชีครับ หลังเทือกเขาด้านโน้นนะครับ จะเป็น บ้านโหลน บ้านโหลนคือลำน้ำชีครับ จุดที่สายน้ำ ไหลลงไปยังแม่น้ำชี ด้านบนนู้นเห็นไหมครับ ไกลๆนู้นจะเป็นวัดภูไผ่ นั่นก็ทะเลหมอกสวยสวยมากๆครับ สวยสุดๆ เห็นวิวแบบ 360 องศาเลย อันนี้เป็นจุดเช็คอินสกายวอล์ก ทำไมถึงเรียกว่าผาคิงคองเหรอครับ ดูหน้าผาตรงนั้น เห็นไหมครับ เหมือนคิงคองนอนหมอบไหมครับ เนี่ย เหมือนคิงคองนอนหมอบอันนั้นเป็น ลำตัวครับ ด้านนู้นก็เป็นก้นมัน ก็เลยเป็นที่มาของผาคิงคองนั่นเอง น้ำตกด้านล่างนี่น้ำตกสวยมากครับ แต่ยังไม่เปิดท่องเที่ยว เพราะว่าทางค่อนข้างชันแล้วก็ลึก เป็นเหวลึกเลยนะครับตรงนี้ เขาเรียกลำน้ำเซินภาษาท้องถิ่นครับ เซินซอโซ่นะครับภาษาท้องถิ่น เนี่ยครับไหลลงไปนู่นด้านล่างนู่น ตรงนั้นก็จะมีร้านค้าครับ ร้านค้าแบบวิวดีๆ แล้วก็มี จุดขึ้นไปยืนถ่ายรูปข้างบน ตรงนั้นครับ จะเงียบสงบครับเป็นอำเภอที่เงียบสงบ ที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกอำเภอหนึ่งครับอำเภอน้ำหนาว 2 ทุ่มนี้แทบไม่มีรถวิ่งครับ สมัยเป็นเด็กนี่ผมไปนอนกลางถนนใหญ่นี่ นอนจนหลับครับไม่มีรถผ่านสักคัน นอนจนหลับแล้วก็จนตื่นมาอีกทีนึงก็ไม่มีรถวิ่งผ่าน ด้านนู้นจะเป็นสกายวอล์กของร้านค้านะ ตรงนู้นจะเป็นร้านหมูกระทะ เดี๋ยวปลายพฤศจิกาแล้วก็ธันวามกรานะครับจะเปิดถนนคนเดิน คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะเปิดเพราะว่าปกติทุกปีก็เปิด นะครับป้าย ตลาดท่องเที่ยวอ๋อเปิดจริงๆครับตรงป้ายนั้น ก็เปิดแล้วครับเริ่มเปิดแล้ว ปกติก็จะเปิด ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ เงียบสงบมากครับ พื้นที่อำเภอน้ำหนาวนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ย700,000 กว่าไร่นะครับ 700,000 กว่าไร่ครับเที่ยว สัก5 วัน 5 คืนครับถึงจะเที่ยวหมดทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ผากิงคอง น้ำตกพานบาถ้ำใหญ่น้ำหนาว เลยด้านลานหินมหัศจรรย์อันนั้นก็เหมือน 3,000 โบก แล้วก็จุดชมวิวถ้ำผาหง ก็มีกิจกรรมส่องสัตว์ป่าตอนกลางคืน มีแคมปิ้ง แต่ที่เป็นแบบว่า ไฮไลท์ก็จุดนี้นะครับทะเลหมอก ทะเลหมอกแล้วก็ถ้าน้ำตกก็น้ำตกตาดใหญ่ อีกน้ำตกหนึ่งก็น้ำตกทิดมี นั่นก็สวยเหมือนกันครับสกายวอล์กนี่ เป็นชุมชนนะครับเขาทำเองชุมชนบ้านโคกยาว เขารวมตัวกันแล้วก็ทำ คลาสสิกครับเนี่ย ชุมชนจะเข้มแข็งมากชุมชนบ้านโคกยาว บูรณะทุกปีครับ ถึงฤดูท่องเที่ยวก็บูรณะทุกปี กางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ ใครอยากมากางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวๆก็มาเลยครับ อุณหภูมิกลางคืนก็ 13-14 องศาครับณวันนี้นะครับ วันนี้ก็ 11 พฤศจิกายนครับ ช่วงธันวาโน้นจะ อุณหภูมิจะเป็นเลขตัวเดียวครับ ประมาณ 5-6 องศา ตอนนี้ก็ดีหน่อยครับยังเป็นเลข2ตัวอยู่แต่ใกล้จะแตะเลขตัวเดียวแล้ว 13-14 องศาก็ถือว่าหนาวมากๆครับสำหรับคนที่อยู่ในเมืองประจำ นี่ป้ายเช็คอิน คลาสสิกครับมุมนี้ เอาละครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ